รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันจะไปเป็นเกษตรศาสตร์ ไม่ต้องไปเรียนเกษตรศาสตร์ จะปลูกงอหรือรางสารฉันก็ไปเป็นเกษตรศาสตร์พี่เปิ้ลครับ
ฉันไม่เป็นเกษตรศาสตร์
ไม่ต้องไปเรียนเกษตรศาสตร์ จะปลูกงอหรือรางสารฉันก็ไปเป็นเกษตรศาสตร์ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เกษตรศาสตร์ครับผม สวัสดีครับ อยู่ผมเป้อารักษ์ในรายการเกษตรศาสตร์เช่นเคยนะครับ รายการเกษตรศาสตร์เป็นรายการที่จะพาทุกคนไปพบกับวิธีการทำการเกษตรในรูปแบบต่างๆนะครับผมที่สำคัญนะครับทุกคนสามารถเป็นเกษตรกรได้ไม่ยากที่คิดครับเพียงแค่ดูรายการเกษตรศาสตร์นะครับคุณไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมลองผิดลองถูกลองทำดูนะครับรับรองว่าเป็นเกษตรกรนั้นไม่ยากที่คิดครับเพราะประเทศไทยเนี่ยเหมาะกับการทำการเกษตรในรูปต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชการเลี้ยงสัตว์ทุกที่นะครับสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศเหมาะกับการทำการเกษตรมากๆครับผมระวังนะครับถ้าคุณทำการเกษตรเนี่ยคุณอาจจะกลายเป็นเศรษฐีโดยไม่รู้ตัวเลยก็ว่าได้ครับผมอย่างที่เราพาทุกคนมาในวันนี้นะครับก็คือจังหวัดอ่างทองอำเภอโพธิ์ทองนะครับไม่ไกลจากกรุงเทพครับผมทำไมเราต้องพามาอ่างทอง มาดูการปลูกข้าวเหรอไม่ใช่ครับผม เรามาดูการปลูกพืชที่เรียกว่าเป็นพืชที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับผมแต่ว่าพูดไปแล้วเนี่ยทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราต้องพามาอีกพืชชนิดนั้นก็คือผักสลัดครับ คุณผู้ชมครับรายการเกษตรศาสตร์เนี่ยพาไปพบกับวิธีการปลูกผักสลัดมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักไฮโดรโปนิกหรือว่าการปลูกผักสลัดแบบลงดินนะครับผมคุณอาจจะงงว่าทำไมต้องพามาอีกครับผมแน่นอนครับเราต้องมีความพิเศษครับผมความพิเศษในเทปนี้ก็คือ หนึ่ง ผู้ปลูกผู้ปลูกอายุเพียง สิบเจ็ด ปียังเรียนไม่จบม.ปลายเลยแต่สามารถปลูกผักสลัดขายได้กำไรเป็นกอบเป็นกำเลยครับข้อสองนั่นคือวิธีการปลูกแล้วก็รสชาติครับผมเขาบอกว่าผักสลัดของที่นี่เนี่ยไม่ขมความขมเนี่ยความจริงแล้วอาจจะเป็นรสชาติของผักสลัดหรือเปล่าแต่ว่าน้องคนนี้เขาบอกว่าเขาปลูกผักสลัดให้ไม่ขมได้และในวันนี้ครับรายการเกษตรศาสตร์จะพาทุกคนไปเรียนรู้วิธีการปลูกผักสลัดที่เรียกว่าเป็นแบบตัวของตัวเองแต่ได้รับการรับรองว่าเป็นเกษตรอินทรีย์จากทางรัฐบาลนะครับผมไปพบกับเขาเลยครับมังกรหยกคุณชายผักสลัดครับ นั่นชื่อเขานะฮะ ชื่อเขาจริงๆมังกรหยกคุณชายผักสลัดผมเรียกชื่ออื่นไม่ได้ เขาไม่ยอม แล้วความแตกต่างอะความแตกต่างของผักสลัดของที่นี่อะ
ผักจะรสชาติไม่ขมครับ
นี่ผมโม้ให้กับคุณผู้ชมฟังไว้แล้วว่า
ไม่ขมจริงๆครับ
ผักคุณไม่ขม
ไม่ขมจริงๆครับ
เพราะอะไรถึงไม่ขม จะปลูกงอหรือรางสารฉันก็ไปเป็นเกษตรศาสตร์ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เกษตรศาสตร์ครับผม